ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพฤกษาฟาร์ม channel นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่มีแต่รถเกี่ยวนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านน้องแม็กนะครับที่จังหวัดสุพรรณนะฮะเดี๋ยวมาดูน้องแม็กขับวรพจน์การช่างกันปี สองพันสิบแปด ครับตอนนี้อ่ะน้องแม็กขึ้นไปนั่งอยู่บนรถแล้วนะครับ นี่ครับเด็กอายุ สิบสี่ ปีฮะ ที่มีความชื่นชอบในเรื่องของรถเกี่ยวแต่ สำหรับเด็กนะครับที่ไม่ได้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับก็ ให้ผู้ปกครองแนะนำก่อนนะครับก่อนที่จะขับเพราะว่าน้องแม็กก็ต้องผ่านการดูแลมาจากผู้ปกครองก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นขับตรงนี้นะครับเอาเริ่มเลยน้องแม็ก เดี๋ยวเร็วหน่อย เร็วเร็ว นี่ฮะวรพจน์การช่าง อ่าโอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับคลิปการโชว์ขับของน้องแม็กนะฮะ อายุสิบสี่ปีฮะ เดี๋ยวมาคุยกันก่อนคุยกันก่อน เดี๋ยวกำลังปรับ โอเค กำลังปรับอยู่ โอเค อ่า นี่ฮะคือการจอดที่ถูกต้องนะฮะ ต้องหาอะไรค้ำไว้นะฮะ เพื่อไม่ให้ไฮดรอลิกมันทำงาน อ่าหนักนะครับ อ่ะเป็นไงเดี๋ยวคุยกันก่อน
ครับ
ขับตัวนี้มาเป็นไงมั่ง
ก็ดีครับเที่ยวอะไรสบายร่มๆก็ ไหวสบายครับ
อ่า แล้วตอนนี้ตั้งแต่ขับมาเนี่ย
ครับ
ขับมากี่ปีนะปีหนึ่ง
ครับดีมากๆก็ร้อยกว่าไร่ที่
ได้เกี่ยวเองกี่ไร่แล้ว ร้อยกว่าเลย
พอมีลูกน้องขับด้วยครับ
อ๋อมีลูกน้องขับอยู่ด้วย
ครับ
อ๋อแต่ก็ขับเองด้วยบางครั้ง
ครับ
อืมโอเคครับ นี่ก็คือ อ่า น้องแม็กนะฮะ ก็หาเวลาว่างเวลาไม่ไปโรงเรียนนะมาขับรถเกี่ยวก็มีกิจการของตัวเองนะฮะก็ช่วยพ่อนะฮะ ก็นอกจากจะจ้างลูกน้องแล้วก็ขับเองด้วย ก็แค่นี้ครับสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับวรพจน์การช่าง สองพันสิบแปด นะฮะแล้วก็ข้างหน้านู้นก็จะเป็น สองพันสิบเจ็ด ก็เราลากันไปก่อนครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปไหนครับเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวน้องแม็กอ๋อลากันก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอฝากฝากช่องพฤกษาฟาร์ม channel ทาง YouTube ด้วยนะครับกดอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ
โอเคครับผม ครับผมก็อย่าลืมนะครับอ่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ อ่าเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับของทุกวันเราจะออกคลิปกันนะครับ ก็ติดตามกันได้นะฮะ ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ